สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เป๊ปเขาต้องการจะสื่ออะไรกับเราเหรอครับ เขาต้องการจะสื่ออะไรกับแฟนลิเวอร์พูลนะ ไม่ใช่เฉพาะแต่ในแอนฟิลด์นะครับ แต่ทั่วโลกเลย <laughs> ได้แชมป์คว้าถ้วยพรีเมียร์ลีกหรือถ้วยต่างๆเนี่ยถ้วยใหญ่ๆเนี่ยกับแมนซิตี้มา 6 ถ้วยเหรอ หรือ 7 นัดหลังสุดแพ้เข้าไป 6 แล้วนะครับ เป๊ปกัวดิโอล่า กดดันไม่กดดันดูเอาสิครับท่านผู้ชมนะฮะ กุนซือโรคจิตอย่างเป๊ปยังสติหลุดเลยครับผม ตั้งแต่แมตช์ที่แล้วแล้วนะครับ ยิงนำ 3-0 <coughs> โดนเสมอ 3-3 กับเฟเยนูร์ด แล้วมาแมตช์นี้นะครับ เจอลิเวอร์พูลของเรานะครับ เป็นไปตามฟอร์ม ผลการแข่งขันเป็นไปตามฟอร์ม เป๊ปคิดมาก จัดตัวแบบคิดมาก ผลที่ออกมาก็คือ แพ้นัดที่ 6 ครับผมใน 7 นัดหลังสุดนะ ส่วนเป๊ปอยากจะสื่อว่าอะไรก็เรื่องของเป๊ปละกันนะครับ แต่สำหรับแฟนลิเวอร์พูลก็คือคุณแมนซิตี้นะครับ อดีตแชมป์พรีเมียร์ลีกนะ ลีกอดีตเลยนะ แพ้ไปซะ 6 แล้วนะ ใน 7 แมตช์ล่าสุด และก็แมตช์ล่าสุดก็คือแพ้ลิเวอร์พูลครับผม <laughs> เอาเป็นว่าเข้าใจอย่างนั้นละกันนะครับ เป๊ป <coughs> ก่อนเริ่มเกมนะครับ มันก็เขาเรียกว่ามันจริงๆแล้วนะเป็นแฟนลิเวอร์พูลอย่างเรามันก็โอเคนะครับ มันตามฟอร์มเนี่ยเราเป็นต่ออยู่แล้วแน่นอนเราก็หวังว่าจะเก็บเรือใบสีฟ้าให้ได้นะครับในบ้านเรานะครับ แต่ว่ามันดูบอลมานานนะครับ แล้วก็ชื่อชั้นน่ะทีมนะฮะอย่างแมนซิตี้เนี่ยเราไม่ใช่เอาชนะเขาง่ายๆนะครับ ถ้าไม่ใช่อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะทั้งสองทีมอ่ะผลการแข่งขันจะเป็นมายังไง แต่พอเจอกันเนี่ยในบ้านเราเองเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยเล่นดีนะครับ แต่มันจะมีความเกรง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 แล้วก็เล่นกันแบบล้นล้นลนลนนะครับหลายๆแมตช์ที่ผ่านมาเวลาเจอแมนซิตี้เนี่ยแล้วผลการแข่งขันก็คือ แบ่งแต้มกันไป อะไรหรือไม่ก็อยู่ดีๆก็แพ้เขาซะได้อะยิงนำก่อนแต่กลับมาโดนเขายิงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่งานง่ายนะครับ แต่ต้อง เอา ชมอะนะครับ ชมใครไม่ได้ต้องชมนะฮะกุนซือของเราเนี่ยอาร์เนอร์สล็อต อาร์เนอร์ชลอตเนี่ย นะครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า แกจะเปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลเนี่ยทีมเดิมของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย ให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นได้ขนาดนี้ นะครับ อย่าใช้คำว่าสมบูรณ์แบบเลย เพียงแต่ว่า มันรู้สึกถึงความ มันเติมเต็มอะในทุกภาคส่วนนะครับ โอเค ไล่มาเลยนะ ประตู นะครับ โอเค ไม่มีอาริสงก็ยังมีเคเลเฮอร์ แผงกองหลังนะครับ จากที่เน้นเกมรุกดุดันนะครับ ยืน high line ก็มายืนต่ำหน่อย แล้วก็เน้นนะครับในการควบคุมครอบครอง แล้วก็ การสอดประสานงานกันเพื่อช่วยในแนวรับในแนวป้องกัน กลับ แน่นเสียประตูน้อย ทั้งที่เป็นผู้เล่นชุดเดิมนะครับ นะครับ กองกลางก็ค้นพบกราเฟนแบกนะ กับแม็กอลิสเตอร์นี่คือ คู่นี้นะครับ ยืนกันยาวๆเลย ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ ไม่ติดธุระที่ไหนก็ต้องยืนกัน2คนนี่แหละ นะครับ <coughs> ส่วนแดน ตัวทำเกมลุก ไม่เป็นโซโบก็ เป็นเคอร์ติสโจนนะ กองหน้านี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แผงหน้าเนี่ยมันฟอร์มดีกันหมดนี่ขนาดไม่มีโชต้า นะครับ ดีอาร์ตกักโปซาร่านี่คือ ทำอะไรก็ดูดีไปหมดอะช่วงนี้ยิงไม่ได้ แต่เดี๋ยวก็มี assist ให้เพื่อน assist ไม่ได้อยู่ดีๆ ลูกก็มาเข้าเท้ายิงได้ อะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะซาร่านะครับ คือไม่ต้องฟอร์มดีไม่ต้องรวดเร็วเหมือนแต่ก่อน แต่ว่า มัน คลาสในการเล่นของเขาอ่ะมัน ผมเรียก world class เลยนะ การหาพื้นที่การจับบอลการไปกับบอลแม้จะไม่เร็วเท่าไหร่แต่ฉลาดในการเล่น <coughs> อาจจะติด ลูกเห็นแก่ตัวนิดนึง แต่เขาเป็นกองหน้าเนาะเขามีหน้าที่ทำประตูนะครับ เป็นปีกกึ่งกองหน้าเนี่ยเขาก็ต้องหาจังหวะยิงก็ไม่เป็นไรให้อภัยได้ นะครับกักโปก็ดีวันดีคืน ดีอาร์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ จับเล่นเป็นปีกก็ได้ เป็นกองหน้าก็ได้ ตอนนี้นะครับตอบโจทย์ให้อาร์เนอร์ชล็อตมากเลยนะครับดีอาร์เนี่ย ส่วนดาวินนูนเยสอาจจะยังยิงไม่ได้ แต่มัน แนวทางในการเล่นของเขาอ่ะมันมีลูกขยัน มีลูกบู๊นะครับ ลูกดุดัน แล้วก็การประสานงานกับเพื่อนก็เริ่มดีแล้ว แล้วก็การหาที่ว่างนี่ถือเป็นจุดเด่นของนูนเยสเลยนะ หาที่ว่างหาพื้นที่ช่องในการวิ่ง แต่มันติดอย่างเดียวคือยิงไม่ได้ครับ แต่มันก็สร้างประโยชน์ให้กับทีม เพราะฉะนั้นเนี่ย ทีมที่ลงตัวจริงนะครับ มันก็เกือบสมบูรณ์ ตัวสำรองก็ทดแทนกันได้นะครับ โจโกเมสวันนี้ลงมานะ โจรับจบนะครับ เขาไม่ใช่ไก่กาอาราเล่ที่ไหนนะครับ โจโกเมสเขาเป็นเซนเตอร์ตัวหลักชุดแชมป์นะครับ เล่นคู่กับฟานไดเนี่ยถ้า peak เนี่ยเอาไม่ลงนะครับ คู่นี้นะครับ อีกคนชนนะครับ อีกคนเร็วนะครับ อีกคนใช้มันสมองการอ่านเกมนะครับ โจโกเมสนี่ไม่ธรรมดานะครับ ผมยังดีใจนะครับ ที่เขายังอยู่กับทีมไม่ถูกขายออกไปนะครับ เป็นคือไม่อยากใช้คำว่าอะไรอะแต่มันเป็นผู้เล่นที่มันสามารถหยิบขึ้นมาใช้ในยามจำเป็นเนี่ยและประสิทธิภาพไม่ลดลงไม่ด้อยไปกว่าผู้เล่นตัวหลักว่าอย่างนั้นเถอะ ยามจำเป็นเนี่ยและถ้ายิ่งจำเป็นนานๆแกก็เล่นในมาตรฐานของแกแน่นอนไม่ได้สมบูรณ์แบบมีลูกผิดพลาด แต่โดยรวมเนี่ยคือประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีนะครับ ก็มันดูลงตัวไปหมด มันก็เลยเป็นความมั่นใจว่าเอานะมันถึงเวลาแล้ว <coughs> ต้องเอาแมนซิตี้นะจมเรือใบได้แน่นอนแมตช์นี้ ผู้เล่นลิเวอร์พูลทุกคนนะครับ ผมว่ามั่นใจเลย เห็นจากเกมเลยนะครับ <coughs> Heavy Metal Football Gegenpressing กลับมาอีกครั้งนะครับในช่วงครึ่งแรก โดยเฉพาะ 20 นาทีแรกแมนซิตี้ไปไม่เป็นเลยครับ Gegenpressing และไม่ใช่ Gegenpressing ธรรมดาครับ เป็น Gegenpressing Heavy Football แบบกลมกล่อมว่างั้นเถอะ ใส่ความละเอียดนะครับในการวิ่งนะครับในการสอดประสาน <coughs> ไม่ใช่ว่า <coughs> ขออภัยครับ มันกลมกล่อมนะครับในการสอดประสานงานกัน ไม่ใช่ประสานงานนะมันเข้าเพสคู่ต่อสู้แบบมีหลักการมีทิศทางการวิ่งที่รู้ใจกัน จะเห็นนะครับวิ่งเข้าไป 4 คนเลยโซโบอีกคนนะครับเพสนะครับโยมาทางขวาก็มีการขยื่นตัวเป็น pattern นะครับมีตัวสอดซ้อนอย่างกาเฟนแบกหรือแม็กอลิสเตอร์คอยซ้อนตรงแผงตรงกลางนะเขาจะแทงทะลุขยื่นไปทางซ้ายก็ตามไปโลไปแล้วไม่ใช่ว่าจะดุยวิ่งเข้าไปหาคู่แข่งเลย ถ้าวิ่งอย่างนั้นอ่ะไปชิดมากเกินด้วยความสามารถเฉพาะตัวของคู่แข่งเนี่ยที่เขามีความสามารถเขาล็อกหลบพาบอลหนีไปได้ ยืนแบบใจเย็นนะครับปิดทางส่งไม่พอนะครับยังมีการสอดซ้อนให้มุมมันน้อยเข้าไปอีกและได้จังหวะปุ๊บที่เขาถอยหรือว่าเสียจังหวะในการส่งที่เขาไม่ได้เปรียบค่อยๆขยับพื้นที่ขยับเข้าไปขยับเข้าไปกรูกันเข้าไปในจังหวะในเวลาที่เหมาะสม คือมัน สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเองไม่ได้แน่นอนนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องชมอาร์เน่ สล็อตกับทีมงานแหละ เอาผู้เล่นชุดเดิมที่เล่น gegenpressing แบบ heavy metal นะครับ แล้วก็ใส่จังหวะแบบ ใส่กองสองกระเดื่องเนี่ย <coughs> กระเดื่องคู่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตลอดเวลาแบบเจอเกนคล็อป <coughs> มีหนักมีเบา มีหนักมีเบา <coughs> ขออภัยครับ อากาศมันหนาวครับช่วงนี้เสลดติดคอซะงั้นน่ะ <laughs> มีหนักมีเบานะครับในการ แต่มันจะเป็นจังหวะ heavy นะ แต่มันจะมีจังหวะผ่อนนะ ลูกกระเดื่องโชว์สเต็ปโชว์ speed จังหวะที่มันคลาสสิกคลาสสิกเสร็จแล้วมีใส่กระเดื่องสองกระเดื่องยับตุ๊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 บเร็ว pace ทั้งทีม มันเป็นดนตรีที่กลมกล่อมนะครับ ไม่ใช่มีแต่ลูกหนักลูกบู๊อย่างเดียว ตรงนี้เป็นมิติที่เพิ่มมานะครับ ผมอยากจะให้ฉายาทีมนี้เป็นหงส์แดงแบบ New Balance ไม่ใช่โฆษณาให้ยี่ห้อกีฬานะ ยี่ห้อเครื่องกีฬานะ แต่มันแบบมัน New Balance จริงๆอ่ะผู้เล่นชุดเดิมแต่มันมีคอนเซปต์ใหม่ๆ มีการเล่นใหม่ๆ เป็น New Balance Team เลยครับ เรียกว่าทีม New Balance เลยแล้วกันนะหง โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็น รูปเกมทั้งหมดที่มองเนาะแล้วก็ ดีใจครับ <laughs> ไม่ดีใจได้ไงล่ะ ทิ้งแมนซิตี้ 11 แต้มนะครับ อันนี้คือเป็นคู่แข่งแย่งแชมป์โดยตรงเลยนะ แล้วก็เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาด แต่เรามีเขาเรียกว่าช่วงต่อนะ มีแต้มต่อตั้ง เกือบ 3-4 ช่วงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ run step ไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ โอ้โห ช่วงนี้มันไม่รู้จะพูดยังไง มันสุขจนล้นไปหมดนะครับ 10 เกมอันตราย จะอันตรายกี่โมงอะ <laughs> ถ้าเป็นแฟนลิเวอร์พูลบอก อันตรายยังอะ อันตรายกี่โมง รู้สึกอันตรายหรือยังเนี่ย 10 เกมนะครับ แซวเล่นๆนะครับ ทุกเกมมีความหมายนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณชนะเรอัลมาดริดคุณชนะแมนซิตี้แต่ในนัดถัดไปไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับ ไม่ง่ายเหมือนเดิม คอนเซปต์เดิม แมตช์ถัดไปไปเจอเอเวอร์ตันนะ ดาร์บี้แมตช์นะครับ มันก็ไม่ง่ายถึงแม้เอเวอร์ตันนะครับ จะ โอ้โห เจอแมนยูอัดเข้าไป 4 ดอกนะครับ แต่ไปเยือนที่บ้านนะเขาก็สู้เต็มที่ห้ามพลาดห้ามหลงระเริง มันจะมีจังหวะหนึ่งที่ฟานไดนะครับฟานไดเนี่ยติดลูกประมาทคือช่วงท้ายเกมและที่จะไปล็อกหลบเควินเดอะบอยนะครับแต่ว่ามันล็อกไม่พ้นอ่ะเดอะบอยฉกบอลไปได้ดีว่า เคเลเฮอร์นะครับพ่อลูกหมีเนี่ยยังทำงานนะครับไม่หลับนะครับไม่เหม่อไม่เผลอ นะครับ เซฟไว้ได้ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นครับผมเคยพูดแล้วในตั้งหลายๆเกมตั้งแต่เจอเซาท์แฮมป์ตันมั้ง หรือเจออะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วที่ว่าทีมเราครองบอลเบ็ดเสร็จเป็นต่อส่งบอลกันจนเบื่อครับเพราะคู่ต่อสู้แย่งไม่ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นครับคุณต้องตึงอยู่ตลอดเวลามีสมาธิอยู่ตลอดเวลานะครับ มันก็จะสื่อถึงว่ามันเกมก็ได้เป็น balance ทีมแล้วก็มันเป็น mentality แบบ monster อยู่ตลอดเวลาแล้วมันต้องส่งผลต่อเนื่องถัดไปในเกมถัดไปด้วยไม่ใช่หลงระเริงชนะนัดนี้แล้วก็ ลืมที่จะเล่น ด้วยกำลังที่เต็มร้อยทุกๆแมตช์นะครับขอให้อย่าเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ชื่นมื่นกันไปนะครับก็ อย่างที่ผมบอกอะแท็กติกมันเป็น new balance เลยนะครับมันดูกลมกล่อมมันดูสมบูรณ์ในทุกๆแดนเลย นะครับแล้วก็ นอกสนามก็ สำคัญเลยนะครับ3ตัวนี้นะครับวันนี้ฟานได ซาร่าเทรนต์นี่โชว์ฟอร์มได้สุดยอดเลยนะอย่างเทรนต์นี่ เจ็บไปนะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาแต่ว่าผมว่าฟอร์มโดยรวมถือว่า ดีมากเลยนะ มันเป็นเกมที่เทรนต์จ่ายบอลได้แม่นแล้วก็มันจ่ายบอลได้ killer pass อ่ะ เป็นคนอื่นทำไม่ได้นะครับแบดลี่ก็ทำไม่ได้กราเฟนแบกเนี่ยก็พอได้บ้างแต่เทรนต์เนี่ยมัน พอได้บอลปุ๊บเขามีจังหวะที่มองไปข้างหน้าปุ๊บพอคู่ต่อสู้จะเข้ามาถึงเขา สามารถจ่ายบอลยาวได้เลยและแม่นด้วย น้ำหนักพอดีทิศทางพอดีให้เพื่อนอย่างลูกจ่ายให้ซาร่าเนี่ยโอ้โห คิดได้ยังไงนะครับ จ่ายขวางสนามนะครับซาร่าหลุดเลยแล้วมีอีกหลายๆลูกเหมือนกันที่จ่ายเฉียดตัวกองหลังเลยนะบอลยาว เฉียด ตัวอาเก้แต่บอลน้ำหนักดีมากเลยไปถึงซาร่าแต่ว่าสุดท้ายจะเข้าไปยิงก็โดนอาเก้เข้ามาสกัดได้ เพิ่งเห็นว่าเทรนต์เนี่ยเป็นคนที่มันมีแบบจินตนาการแล้วมันมี passion มี vision ในการมองเกมนะครับในการจ่ายบอลเพื่อทำเกมรุกเนี่ย ก็ เกมรับก็ดีขึ้นนะแมตช์เนี้ยบอกเลย ตอนแรกก็เอาอยู่อยู่แล้วเพราะไอ้นูนเนสนะครับ ไม่ใช่ตัวเร็วเทรนต์เอาอยู่สกัดได้หลายๆครั้งเลยไม่ปล่อยให้หลุดง่ายแต่พอเปลี่ยนเจ้าโดกูนะครับเจเรมี่โดกูลงมาเนี่ยโอ้โหตอนแรกก็คิดว่าโดนเผาเละแล้ว ไม่อย่างนั้นนะครับเทรนต์เนี่ยเอาอยู่ในหลายๆครั้งเลยนะครับ แต่แน่นอนครับมันต้องใช้การซ้อนกันเพราะโดกูเร็วมากนะครับแต่เทรนต์เนี่ยอ่านจังหวะบอลที่โดกูจะไปและสกัดได้ถึง 2-3 ครั้งอะผมเห็นนะ เอาอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะสกัดไม่ทันแต่ว่าก็ยังช่วยปิดมุมนะครับให้ไปสุดเส้นและเพื่อน ที่ทำเกมรับอยู่อะที่ผมบอกว่าดีมากวันนี้คือยืนกันเป็นแนวเป็นช่องประสานแบบสามเหลี่ยมเนี่ยไม่ให้มีช่องว่างเลยนะครับไปริมเส้นก็มีคนนึงไปปิดริมเส้นถ้าปิดไม่ทันก็ปิดไม่ให้จ่ายกลางอีกคนนึงก็จะ สอดเข้าไปตรงริมเส้นหน้าเสาประตูนะครับแล้วก็อีกคนจะวิ่งไปนะครับการที่เขาจะคืนบอลมา ติดด้านข้าง อะไรอย่างเงี้ยนะครับวิ่งเข้ามาช่วยกันแล้วก็ มันต้องมาจากการซ้อมว่าต้องยืนยังไง ให้มันถูกที่ให้มันดูแน่น ผม เกมรุกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับก็โอเคชมมาหลายแมตช์แต่ว่า มันเห็นแมตช์นี้ว่าเกมรับเนี่ยมัน ลิเวอร์พูลของเราเนี่ยมัน แน่นจริงๆนะครับมัน คิดดูฮาแลนด์นี่ถูกพับเก็บใส่กระเป๋าฟานไดเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ ปีกเร็วๆอ่ะตอนแรกว่าคิดว่าไอ้ โดกูกับใครคนนะเซมโยจะลงมาเนี่ยจะโดนเผาไม่โดนนะครับโรโบสันก็เก็บได้มันอยู่ที่การสอดการซ้อนเนี่ยนะครับของแผงกองกลางแล้วก็แผงตัวรุกด้วยลงมาช่วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นเล่นกันเป็นทีมเล่นกันได้ดีมากเลยนะครับในเกมรับเนี่ยส่วนเกมรุกทำไวมาก นะครับถ้ามีตัดบอลได้เนี่ยมันเกิดจากการ pressing เลยนะต้องชมนะครับ ดีอาร์ตเนี่ยมีประโยชน์ตรง pressing นะครับ ที่ไปยืนตรงกองหน้าแต่แกไวนะครับ pressing และค่อนข้างเข้าขากับกักโปและซาร่า เล่นบอลในกรุ๊ปแคบๆช่องแคบๆแล้วเอาไปเล่นต่อให้ได้เกิดประสิทธิภาพเนี่ยดีมากเลยครับ3คนนี้ดาวินนุนเยสนะลงมา มีประโยชน์มากครับในการ pressing โดยเฉพาะลูก ที่ดีอาร์ตได้ลูกจุดโทษนะครับ ดาวินเข้าไปเบียดก่อนนะครับและสุดท้าย ก็กองหลังแมนซิตี้ก็เสียจังหวะนะครับบอลเข้าทางดีอาร์ตก็เลยไปถึงประตูแล้วก็โดนทำฟาวล์ มันเป็น เขาเรียกว่า มันเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับทุกๆคนของผู้เล่นนะครับก็ ดีใจชื่นใจครับช่วงนี้นะครับแต่ก็ต้องไปลุ้นกันต่อไป ห่างแมนซิตี้นะครับอยู่ที่51แต้ม ไบรตัน11แต้ม เชลซีอาร์เซนอลไล่มาที่3ที่2ตามลำดับ ห่าง9แต้ม ตอนนี้ ประคองตัวนะครับเล่นให้ได้ตามมาตรฐานอย่าติด เขาเรียกว่าติดรออย่าติดเทพ นะอย่าชะล่าใจนะครับคู่ต่อสู้ทุกคนทุกทีมคือบันไดสู่แชมป์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เล่นอย่างเงี้ยเล่นตามแผนที่โค้ชส่งมาสั่งมาให้ ละเอียดรอบคอบที่สุดนะครับผมว่ามันอยู่ไม่ไกลเกินมือเอื้อมถึงเนี่ยของลิเวอร์พูลทีมเนี้ย นะครับ มันจะไม่คิดไม่ฝันก็ไม่ได้แล้วครับมันจะถ่อมตัวเราก็ต้องถ่อมตัวนะครับเราอยู่ใน safe zone ได้นะครับแต่ว่าจะไม่ให้ฝันจะไม่บอกว่าไม่ให้มีความหวังเลยไม่ได้นะครับเพราะถ้าฟอร์มขนาดนี้มันก็ต้องหวังถึงแชมป์แล้วครับแต่ถ้าผิดพลาดแชมป์มาเราก็ยัง เขาเรียกว่าคือเราไม่ได้ ทุ่มไปทั้งใจ 1,000% เนาะเราทุ่ม 100% แหละแต่เราก็มีการที่เข้าใจโลกนะครับเพราะว่าผ่านมาเยอะดูมาเยอะลิเวอร์พูลนะครับ30 ปียังรอมาได้แล้วก็ ฟอร์มดีอย่างเงี้ย ผมว่ามันไปต่อได้อีกยาวหลายๆปีเลยนะครับ แล้วก็ อาร์เนอร์สามารถได้ปรับปรุงทีมใน หน้าซัมเมอร์ต่อไปได้ตัวผู้เล่นที่ดีๆนะได้ตัวผู้เล่นที่ถูกกับแท็กติก ผสมกับทีมชุดเนี้ย แล้วก็ยังสามารถถ้าจะต่อสัญญาพวกตัวเก่าๆเนี่ยทั้งฟานไดซาร่าแล้วก็เทรนต์เนี่ยเอาไว้ได้นะครับผมว่ามัน ต่อยอดไปได้อีกหลายปีเลยนะครับในการลุ้นแชมป์ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ไปดูบอลให้สนุกนะครับช่วงนี้ก็ ยืดได้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลยืดได้ นะครับยืดไปให้สุดอกเลยครับนานๆจะมีความรู้สึกอย่างเงี้ยว่ามัน นะครับ ไม่เป็นไรครับ ที เองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวยแล้วกันนะครับช่วงนี้ ไป เขาเรียกว่า เชิดหน้าชูคอได้เต็มที่แต่ก็อย่าไปกลางอะไรกับ ใส่กับทีมอื่นเขามากมายแล้วกันนะครับบอลมันยังลูกกลมๆนะครับมันหมด1ใน3ของเส้นทางมันยังเหลืออีก2นะครับเพราะนั้นก็ ไปเชียร์กันให้สนุก เชียร์กันให้สบายใจเชียร์กันให้ ชื่นมื่นต่อไปแล้วกันนะโอเคครับมีแค่นี้แล้วกันครับสำหรับความรู้สึกหลังเกมเมื่อคืนนะ สุดยอดไปเลยหงแดงของเราไปก่อนครับ